อดสะแงนกินขิงตังข่า อดสะฟังเสียงผู้ฮ้าย ซ้ำพ้อเสียงผู้เพิ่นดีนะครับพี่น้องครับผม ครับ สวัสดีครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับ พ่อใหญ่เสียงเฒ่าๆ คือคนเก่ามาแล้ว ฮะ มื้อนี้มีแขกพิเศษครับพี่น้อง พระอาจารย์จากบ้านโคกสะอาดนะครับ เพิ่นเข้ามาเยี่ยมเบิ่งสวน
เอาดีๆ เนี่ย
เนี่ยเพิ่นอยากเห็นกบ
ผู้ใดมาตัดไปหมด
เนี่ยๆๆๆ ขึ้นได้ปะ
ผู้ใดมาตัดไปหมดเนี่ย
โอ้ กล้วยสุกคาเชีย
เอามากิน เอามากินนะลุง
เอาคืนนั่น เอาคืนไป
กูไม่ได้กินดอก
เอาเร็วๆ มา มา ไป เอาลก
กูไม่ได้กินดอก
จะมาบอกเขาเลย
กูกินอิ่ม กูไม่ได้กินเลย กูบ่สน
เอากูอิ่มแล้ว กูบ่ได้เงินผู้ใดมาเตี้ย
กูบ่เงินดอก
เนี่ยไปอยู่แดนจะซ้ำพวก
มาฮอดก็มาขึ้นแล้วนะครับ พ่อใหญ่ปู่ครับผม
มา มา มา
บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลครับเนี่ย
ของแซ่บ
เอานี่ เอา
เพิ่นหมากอีหยังนี่
อันนี้หมากลิ้นจี่
หมากสีแดง
ลิ้นจี่
หมากสีแดงว่ะ
มันตัดไปหลายแล้วครับ มัน
ปลูกจักปีแล้วเนี่ย
โอ้ ปลูกมา 8 ปีแล้ว มันละสารนะ ค่อยออกดอกออกหน่วย
นี่ครับ เจ้าของสวนเพิ่น
เอามาเยอะมาเด้อ
เนี่ยเพิ่นมาซิมอยู่สวนเลยครับ
มาซิมอยู่สวนเลย กินทั้งต้น
ขึ้นกินทั้งต้นเลยครับพี่น้อง
อย่าไปถ่ายพระขึ้นเด้อ
อาจารย์สิขึ้นทั้งต้นบ่ครับเนี่ย
พระขึ้นมาได้เหรอเนี่ย
บอกว่าญี่ปุ่นหนีบลงมาไป ฮะ เร็วๆๆ
ซิมอยู่
ปากซิมอยู่เต็ม แซ่บบ่
เดี๋ยวยัง
มาเบิ่งแล้วครับ พระอาจารย์เพิ่นก็ย่างเข้ามาแล้วครับผม
ปลูกจักปีนี่ต้น สามสี่ปุ่มนะ
นี่จักปี 5 ปีบ่แม่นติ
เก้า เป็น 10 ปีแล้วนี่ 10 ปีแล้ว
บ่ มันเริ่มออกหน่วยจักปี
มันเพิ่งจะออกได้ 2 ปีนี่ค่ะ
บ่ สามสี่ปุ่มนะ สิออกตลอดแล้วบัดนี้
มันออกตลอด
สิออกตลอดแล้วบัดนี้ เออ ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย
สารทุกปี ถ้า
เออ เออ เออ
สารเหล่งลำไย
ไม่ มันหาของกูไปหมดแล้ววะ อุตส่าห์
เอาพุ่นน่ะ อยู่เทิงๆ พุ่นครับพี่น้อง
ไหนไปเด้อ ดกดีตัวละเนาะ
เออ
โอ้ ดกคัก ดก เด็กน้อยมันมาหลายรอบแล้ว
เอาวะ ได้ซิมมันก็สุกขึ้น
หวานนะเนาะ หวานดี
หวานดี หวานดี
เออ หวานดี
กำลังซิมมึงดูไว้ไงเนี่ย
โอ้ย เฮ็ดเก็บให้เฮ็ดหยังให้เราเก็บเอง
แม่น
หรือเราว่าบางหนึ่งเราว่าอิ่มแล้ว ไผบ่เก็บไปทางหัวมัน
เออ แม่น
อาจารย์เพิ่นว่าซั่น
อิ่มแล้วก็แซ่บเลยวันนี้เนาะ โอ้ ของแซ่บเนาะ
คนเว้าบ่
ก็
ที่ลงไป ใครอยากกินเก็บเอา
เออ แม่น
บ่แม่นเลยอันนี้เนาะ
เหตุใดเนาะนี่เนาะ ทำไมได้เป็นหมู่บัดนี้เนาะ
อยากกินขึ้นเอาครับ อยากเมารินเอง
เว้าไปไล่ตังแล้ว
อาจารย์สอนเป็นโยมอยู่จันทบุรี อาจารย์นั่งนำแนมหน้าเขานำไล่ไล่ เขาบ่เล่นให้เขาเทื่อแม่
แม่น
เอ้า ถามหมู่มันเป็นยังไง เขาบอก ไหนน้อง ใครอยากกินรินเอา อยากเมารินเอง เสร็จโยนว่ะ ไอ้นั่นเด้มังคุดนั่นคือหน่วยใหญ่เด้
มันเตรียมต้นหน่อยเนาะ
จ้ะ
มังคุดเด้
มังคุดมีอยู่ติหนูบ่มี
บักละมุดครับผม ละมุด
ไอ้
ละมุด
ยักษ์สาลี
ยักษ์สาลี
โอ้
ยักษ์สาลี
นี่เนาะ ลูกใหญ่
ไปแล้วครับ
ไปสุกไปล่ะค่ะ
ฮะ โอ๊ย เก็บไปบ่มเอา
โอ้ย ก็กินโตที่ฝากไปให้หมดก่อน
โอ้ตายแม่
โอ้ย ผู้ใดงาม ผู้ใดเถิง ผู้ใดใหญ่กว่า
เบิ่งอยู่นี่
เบิ่งก่อนเลย
เอ้า มันมีมดแดงอยู่
พุ่นขึ้นทางพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่น
นี่เราเบิ่งอยู่นี่ เราเบิ่งทางมดแดง
งาน้อย
นี่ยายพาเราทำบุญ
เอาเลย
อันนี้ทำบุญ ทำบุญ
ทั้งกินทั้งขายทั้ง
บ่ย่านบันไดถล่ม
โอ้ย มันขึ้นดูแล้วบันไดประจำตำแหน่งตัวนี้
มันเว้าลูกข่อยทุกคนอยู่นี่
รถบ่ยากเลย
วุดวุด ตอนมีโซ่มา
ฟันต้นเลยเด้
ฟันต้นเลย
ห่วย
กินคนเดียวเนี่ย
บ่ เราฟันต้นนั่นหยังวุด เรากินงาใดกูก็กองเอางานั่น เราเลยจม
งาใหญ่ๆ กูขึ้นไว้มันเอาไปหมดแล้วนี่
เออ กองงาใดกูสิเอางาใดมัน
โอ้ ตาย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 
นินงานั่นว่า
นี่จากมันก็ดอกไปหม่องอื่นก็ไม่แซ่บ
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นบ่ งาหักอยู่น่ะ
เออ นั่นน่ะ ไปหา
นี่ปลูกกว้างกว่างานั่นที่ละนั่นน่ะ
เอา ลงไป ลงไป ไปหักเอาข้างล่าง
ทำลง ทำลง
หับ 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 เด้
หับ หับ หับ
กองงานน่ะลงมา
มดแดงก็หลาย ของมดแดงเนี่ยขาด
ก็นั่นละ บ่ซั่นก็เก็บบ่ตั้งวันแล้ว
เอามาข้ามมดแดงมาที่ทั้งไร่สวนทั้งกิน กินค่าต้น
เออ
แม่นดึงไปคืออันเงือกหนีเด้อ
เทียบกันได้ทั้งนี้เงือกหนี
โอ้ย ไปเพ้อเงินไปซื้อ
ไปดึงมาเอามันคือว่ามา
กูจะมาขึ้นกินงานี่ มันจะดึงมันตัดกูงานี่ ห่วยวะ
บ่ เราตัดเอาละถ้าสั่น
โอ้
ตัดเอา
เอากล้องลงมานี่ ย้ายเนี่ย
อุตส่าห์หากินมันก็แซ่บไปเลย
ลงไปละ
กินทั้งต้นมันแซ่บกว่าตัว
เออ เอา
มันคือลิงตัวเขาว่า
เออ
เนี่ย ว่าหันเนาะ งาต่ำๆเนี่ย ยุยลงไปเบิดนี่
โอ้
แล้วเขาบักบุกบักหยังมา มันก็มาเก็บเอางาต่ำก่อน
เนาะ
งาสูงนี่บักบุกเก็บ ไอ้บักบุกเก็บหมู่บ้านนี่
บ่ไหวเลย ดูมาเก็บต่ำๆก่อน
เออ งาพาหักเด้อ
ระวังงาพาหักเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
แต่ยังว่าดี
โอ้ เจ้าก็หักงาลงมาแล้ว ไปหยังคือหากินแต่ปากเจ้าของแท้
เดี๋ยวยังไม่อิ่มอยู่
เอาไป ไป พุ่นพุ่น บักชมพู่ต้นข้างหน้าพุ่น
แพ้หักงามา
เออ เราให้ซ้ำนั่นล่ะ เราให้เก็บเอาเอง นั่นๆ เนี่ย เห็นบ่เนี่ย หน่วยแดงๆเนี่ย ยังเอาบ่ได้
แล้วข่อยยังขึ้นบ่ได้อยู่นี่
เนี่ย ต้นหนึงเนี่ย ต้นนี้บ่ดกปานใด หน่วยบ่ใหญ่
นี่ต้นนี้หน่วยอันนี้ดีเด้ เห็นไหม เดี๋ยวต้นนี้เปียงนี่ เดี๋ยวซิมเบิ่ง
อันต้นนี้ก็บ่ไอ้
ลิ้นจี่พันธุ์หยังก็
พันธุ์เดียวกันเบิด ลิ้นจี่ค่อม
ลิ้นจี่ค่อม
ผู้ใดอยากได้แนวมาตอนเอา เออ ตอนเอาปลูกบ่ยาก ราดสารอย่างเดียวค่อยออก มาสั่นบ่ได้กิน
บักชมพู่ก็เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
นี่ละเลียล้นมาสั่นกากขี้ดินอยู่
อมองนี้มันล้นคือล้นไหล
มันหล่นถิ่ม
โอ้ยกินไปให้งัวกินสิเบิดแล้วจ้า
มันหล่น
มันอากาศเปลี่ยนแล้วก็สลัดหน่วยทิ้งเบิดเลย น้ำผลละมุด เน่ามันจะหุ่นไหม
บักหน้ามันแพงคือเขาว่าบ่ล่ะ
โอ้ย
บ้านเฮามันก็บ่แพงดอก
ก็มันรวย5 บาท10 บาทแม่นบ่
บาทจากกรุงเทพแล้วนะตลาด
อ๋อ
บ้านเฮาก็ชาไทยเซนั่นล่ะ
โอ้บักกรุงเทพหายากเนาะ
เนื้ออาจารย์ไอ้
นั่นเอาถุงมาถุงมาถุงอยู่ได้หัน
สาลียักษ์
โอ้โอ้
นี่ละมุดสาลียักษ์
เอาไปบัวมาเด้อยันแมงจอกินก้อนนี่ มันเป็นยา หน่อยไหม
ขายรถจักบาท
บอกไปโลด
เนี่ย
เอาถุงมาใส่อีกใส่ไปให้มอมไปบอมน้ำ
ท่านใดนี่ไปจับ
ยักษ์สาลี่ค่ะยักษ์สาลี่วุฒถุงมา
สาลี่ยักษ์
ยักษ์สาลี่
ที่ได้
ยักษ์สาลี่
เนาะ
ถ้าลูกถ้ามันบ่ดกลูกใหญ่อีหลีนี่ นมตาหมีไหมจ้ะนมกระป๋องตาหมีอ่ะ
มันพ่อบ่มันติดเจ็ด
บ่บอมนะจ้ะ
ถ้าปลูกจักปีอ่ะ
โอ้ตั้งแต่มาอยู่
8 ปี 7 ปีได้กิน
10 ปีนี่ล่ะ คือออกทุกปีค่ะออกทุกปี
อืม
ถ้าเราบำรุงได้ก็3-4 ปีก็กิน
คือผลไม้พวกนี้ทั้งหลายเอามาจากไรขิงพันธุ์ใหม่ทั้งเบิดเลย
โอ้
อันนี้เขาตอนจริงเนาะตอนจริงมาขาย
คือพันธุ์มาจากไรขิงพันธุ์ใหม่หมดเลย
นั่นแหละเขามีแต่ตอนแหละมันจะได้กินง่าย
เขาอยู่สองคนเขาบืดเนี้ยกินดอกผัวเมียคุณ
อืม
โอ้ทำนี่ก็
เขามัน
สบายแล้ว
คันว่าอยากกินปลากระย่างลงสาพะสันว่า
ท่านอยากกินหมากไม้กับเขาป้า
มันคือจะอดจะเกลือ
บ่อดแล้ว
เอ้ยเงินไม่ต้องใส่ดอก
บ่
อันใส่แต่แนวเป็กครับอาจารย์
โอ้ยนี่ตะขวดมาเต็มอยู่หัน เห็นว่าไอ้พระอาจารย์บอกไปจุดธูปจุดเทียนหนูผู้ผัวค่ายตะแพงเราอยู่ข้างนอกนู่นเออเอิ้นให้เขาไปเอาบ่ไปน่ะ เฮ้ยเพิ่นว่า
เพิ่นบอกโตเด็ดว่าล่ะป้า เพิ่นบ่ได้โตเด็ดเด้
ตัวเด็ดเดี๋ยวผู้แล้วผู้แล้วสิมา
มือแรงเลยสิมา
อาจารย์โมโหเนาะตัวเด็ด
อาจารย์หัวอาจารย์สื่อก่อนแล้ว
อาจารย์หูนะเว้ย
เดี๋ยวห้าหูเนาะ
โยมบ่ได้รับดอก
อันนี้บักมี่กับเหลืองบางเตย เนี่ย
อันนี้อีกปี2 ปีนี่ก็ห่วย นี่ก็เป็นเงินแล้ว แต่นี่แค่นี้มันยังมีสิทธิ์ตายเด้แม่งนั่นแค่
อืม
อิ่มเพิ่นแล้วบอกไม่ออกยางน้ำก้นเฮารวยรวยดีจากไหน
มีอยู่สี่หาต้นครับผม ฟังพุ่นน่ะ อันนี้เหลืองบางเตยครับผม
ขนุนเหลือง
เที่ยงหรือยังนี่เฮามัวแต่เล่นคิดงานศพอีกได้นี่ต้องไปเผาศพอีก เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน 11 โมง
ครับ มื้อนี้เป็นบุญของสวนครับผมพี่น้อง เพิ่นได้เป็นบุญสวนครับ พระคุณเจ้าเพิ่นได้เข้ามา มาเบิ่ง มาแย่งให้ เพิ่นมนต์เพิ่นมาฉันเพลแล้วเพิ่นเลยเข้าเบิ่งสวน เป็นบุญของสวนครับ แจกทานไปพร้อม
แจกทานพร้อม ได้บุญหลาย
นี่แหละครับ
เรามากิน
เห็นมา บ่มาเลย จังว่าเห็นสาเห็นหยังเขาแต่เห็นอยู่
เบิ่งไว้
จังว่า
บ่ออกจากบ้านจักเทื่อ
เออ บ่เห็นมา มาก็กลายเพชรมาเดี๋ยวไปสิ
เราไปนั่งเขาก็หาเรื่องเนาะ
หาควายเยอะแยะเลย อันนั้นนะ
อันผู้ขึ้นลิ้นจี่ก็บ่ทันได้ลงอยู่ครับ ผมนั่งโตดโหมดอยู่น่ะ
น้าไผฝากเนี่ย
เราจุกแล้ว เราจุกแล้ว
ธงเนี่ย
เออ
ธงจิตแห่งของชาติเด้อล่ะ
เออ ไปไปออกไป
ครับ เพิ่นอันผู้เทิงต้นลิ้นจี่ก็บ่ทันได้ลงอยู่ครับ
เออ บ่ทันได้ลงต้นลิ้นจี่อยู่ว่า เพิ่นดึงงาไว้ บ่ให้ข่อยไปที่ไหน เพิ่นให้เพิ่นลักเอาเองว่ะ ยายปัวเอาไปฝากแม่ยายติ้มนะเด้อ โอ้ย
น้ำเด้อ เอาอีกจักหน่อย
เอาอีกจักหน่อยนะ พ่อใหญ่ยงอะ
เจ้ามีดมาละ
เนี่ย พ่อใหญ่ให้หลานจักหน่อยนะ
เอา
หลานอยากได้จักพวง ขอบคุณครับ เออ
มันเอาไปสามเที่ยเดี๋ยวนี้
โอเคครับผม
สามเที่ยแล้วหัวใสขนาด
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม
ไปแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
เออ